สบายดีเนาะมื้อนี้เราก็ออกมานาเนาะมาหดผัก หาหดผักอยู่กลางนาเนาะเพราะว่า มื้อนี้แม่บ่มาให้แอนมาคนมากับหลานสองคน ก็ มาหดผักดะแล้วบ่แล้วทุกคนนี่นะครับล่ะจะให้เบิ่งลานผักเด้อ ลานผักก็จะประมาณนี้เนาะ ยาวๆไปพุ่น อันนี้จะแม่นบรรยากาศของอ่า ลานผักเนาะ ฮ้อน โอ้ สบายดีเนาะมื้อนี้เราก็ออกมานาเนาะมาหดผัก หาหดผักอยู่กลางนาเนาะเพราะว่า มื้อนี้แม่บ่มาให้แอนมาคนมากับหลานสองคน ก็ มาหดผักดะแล้วบ่แล้วทุกคนนี่นะครับล่ะจะให้เบิ่งลานผักเด้อ ลานผักก็จะประมาณนี้เนาะ ยาวๆไปพุ่น อันนี้จะแม่นบรรยากาศของอ่า ลานผักเนาะ ฮ้อน โอ้